สวัสดีครับ วันนี้ทัวร์ออมบุญครับจะพาทุกท่านมาทำบุญไหว้พระกันครับ เราจะมากันที่ริมคลองบางหลวงครับ หรือว่าริมคลองบางกอกใหญ่แห่งนี้ครับ เราจะไปกันที่ วัดกำแพงบางจากครับผม วัดกำแพงบางจากเป็นวัดขนาดเล็กในย่านฝั่งธน ตั้งอยู่ในซอยเพชรเกษม 20 แขวงปากคลอง เขตภาษีเจริญ กรุงเทพ อยู่ริมคลองบางหลวงหรือว่าคลองบางกอกใหญ่ตอนใน ช่วงที่เรียกกันว่าคลองชักพระ โดยตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของฝั่งคลองบางจาก บริเวณหัวมุมปากคลอง ซึ่งเป็นคลองแยกจากคลองบางหลวงเข้าไปทางทิศตะวันตก ประวัติความเป็นมาของวัดกำแพงบางจาก ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และได้รับการปฏิสังขรณ์หลายครั้ง มีหลักฐานที่เหลืออยู่ชัดเจนอย่างหนึ่งคือ เจดีย์บรรจุอัฐทรงกลมทางด้านหลังอุโบสถ ที่ส่วนฐานมีแผ่นศิลาจารึกข้อความซึ่งสรุปได้ว่า เจดีย์นี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกและใช้บรรจุอัฐของพระพิสารผลพาณิชย์ ขุนนางเชื้อสายจีน ซึ่งรับราชการในกรมท่าซ้าย สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พอจะสันนิษฐานได้ว่าพระพิสารผลพาณิชย์น่าจะมีความสำคัญต่อวัดกำแพงบางจากเป็นอย่างมาก อาจเป็นไปได้ว่าเป็นผู้อุปถัมภ์วัดกำแพงบางจากแห่งนี้ครับ อุโบสถวัดกำแพงบางจากเป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย ด้านหน้าอุโบสถประดิษฐานพระพุทธฉายและองค์จตุคามคู่ ซึ่งดูแล้วเก่าแก่มากเลยครับ เมื่อเราเข้ามาภายในอุโบสถของวัดกำแพงบางจากนะครับ เราก็จะเห็นมีพระประธานนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับ นามว่าหลวงพ่อบุษราคำครับผม ซึ่งได้รับการบูรณะซ่อมแซมพระพุทธรูปในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับผม เราก็จะไปกราบขอพรหลวงพ่อบุษราคำกันครับผม ภายในอุโบสถนะครับ นอกจากจะมีหลวงพ่อบุษราคำนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่แล้วนะครับ ก็ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าชาดกต่างๆนะครับ เช่นเรื่องมหาชานกชาดกนะครับ สุวรรณสามชาดก จันทกุมารชาดก พระเวสสันดรชาดก แล้วก็จุลปทุมชาดกนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะจุลปทุมชาดกนะครับ พบได้ในภาพจิตรกรรมฝาผนัง สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ แต่มีไม่มากนักนะครับ ก็มีกันที่เช่นที่อุโบสถวัดเปาโลหิตเขตบางพลัด อุโบสถวัดบางขุนเทียนในเขตจอมทองนะครับ หรือที่อุโบสถวัดคงคารามจังหวัดราชบุรีเป็นต้นนะครับ แล้วก็ทำบุญไหว้พระแล้วก็มาชมภาพจิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถของวัดกำแพงบางจากแห่งนี้ได้ครับ ครับและเมื่อเราออกมาทางด้านหน้าของอุโบสถวัดกำแพงบางจากนะครับลานด้านหน้านะครับทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ มีพระวิหารหลังเล็กๆนะครับ อยู่ข้างละหลังนะครับ ซึ่งเราก็จะไปดูครับทางด้านวิหารหลังเล็กด้านซ้ายนี่นะครับ ก็จะประดิษฐานนะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมจำลองนะครับ เราเข้ากราบสักการะด้านในกันเลยครับผม เมื่อเรากราบขอพรหลวงพ่อบ้านแหลมจำลองครับทางด้านวิหารฝั่งซ้ายของอุโบสถแล้วเราก็จะไปทางวิหารเล็กฝั่งขวานะครับ ซึ่งวิหารเล็กทางด้านฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ซึ่งมีเรื่องเล่ากันว่าเคยถูกปิดตายมากว่า 80 ปีนะครับ เมื่อเขาเปิดดูภายในวิหารนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปโบราณจำนวนมากครับ ทั้งทำจากสำริดแล้วก็ทำจากไม้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางยืนห้ามสมุทรนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ บางส่วนเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยรัตนโกสินทร์ทีเดียวครับ เราจะเข้าไปกราบสักการะขอพรกันครับ เมื่อเข้ามาในวิหารด้านฝั่งขวาของอุโบสถวัดกำแพงบางจากนะครับ ซึ่งเป็นวิหารที่มีเรื่องเล่าว่าเคยปิดตายมาถึง 80 ปีนะครับ เมื่อเปิดออกมาก็จะพบพระพุทธรูปปางยืนนะครับ ห้ามสมุทรนะครับ ก็เข้ามาก็จริงๆนะครับ เป็นพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่มากมายทีเดียว แล้วก็มากราบสักการะขอพรกันได้นะครับ ณ วิหารฝั่งขวาของอุโบสถวัดกำแพงบางจากแห่งนี้ครับ และเมื่อเราออกมาจากภายนอกกำแพงของอุโบสถแล้วนะครับ เราก็มาที่ศาลาหลวงปู่พูนนะครับ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ และพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ให้เรามากราบสักการะขอพรกันได้นะครับ แล้วเมื่อเราออกมาทางด้านหน้าวัดนะครับ ก็จะพบกับคลองบางกอกใหญ่นะครับ หรือว่าคลองบางหลวงครับ ซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามทีเดียวนะครับ ก็จะมีเรือโดยสารนะครับบรรทุกนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมานะครับผมซึ่งบริเวณโดยรอบๆของวัดกำแพงบางจากก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ เมื่อท่านมาทำบุญไหว้พระแล้วนะครับ เราก็มาเดินเล่นนะครับ เที่ยวกันที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงแห่งนี้นะครับ เราก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปเดินชมกันสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้เราไม่ได้ เจาะจงกันที่ตลาดคลองบางหลวงเท่าไหร่นะครับ ในวันที่ผมมานะครับก็เป็นวันธรรมดานะครับ ซึ่งตรงกับวันพุธนะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ร้านค้าก็จะเปิดกันน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าท่านมาตลาดน้ำ คลองบางหลวงแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีร้านมากหน่อย แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ เดินมาทางด้านในนะครับ ไม่ได้ไปเดินด้านริมคลองนะครับ ด้านริมคลองที่บ้านศิลปินนั้นเราก็คงจะได้เคยเห็นกันบ้างแล้วนะเราก็พาท่านเดินมาด้านล่างด้านหลังของ ชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นชุมชน ของคลองบางหลวงนะครับ ก็ยังมีร้านค้าแล้วก็มีชาวบ้านนะครับ เปิดขายของนะครับ ก็สามารถเดินวนไปทะลุกับตลาดน้ำนะฮะทางด้านบ้านศิลปินได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็บ้านเรือนผู้อยู่อาศัยนะครับของชุมชนด้านนี้นะครับ ก็เปิดร้านขายของนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเดินวนกันนะครับ รอบนะฮะจากตรงด้านริมคลองบางหลวงก็มาเดินด้านหลังนี้นะครับ ซอยนี้ก็สามารถไปทะลุออกถนนราชพฤกษ์ได้นะครับ หรือว่าออกไปทางซอยจรัญ13 หรือว่าออกไปทางถนนเพชรเกษมได้นะครับ ก็ เป็นทางลัดนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็ใช้สัญจรไปมา ส่วนด้านนี้เราขึ้นมาบนสะพานนะครับ ตรงนี้ก็คือคลองบางหลวงนะครับ เราก็สามารถเดินมาชมทัศนียภาพริมคลองบางหลวงได้นะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้เน้นตลาดน้ำเท่าไหร่นะครับ เราจะเน้นไหว้พระแล้วก็ในเมื่อมาแล้วก็พาท่านชมสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็น ความรู้นะถ้าท่านมาไหว้พระเราก็สามารถมาเดินเที่ยวได้นะครับนะตรงไปนะครับ นี่ก็เป็นด้านริมคลองบางหลวงครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นบ้านศิลปินนะฮะเดินตรงไปด้านใน แต่วันนี้ผมไม่ได้พาท่านเข้าไปถึงบ้านศิลปินนะครับ ด้านนี้ก็สามารถไปออกทางวัดขวาสวรรค์ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีขายพวกเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ของใช้นะเรื่องของที่ระลึกนะฮะเราก็สามารถมาเดินชมแล้วก็ซื้อหาก็ได้ นี่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ ก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับ ทั้ง คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ ก็จะมาเดินเที่ยวกันมากมายทีเดียวนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับทัวร์ออมบุญนะครับก็พาทุกท่านมาทำบุญกันที่วัดกำแพงบางจากนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พาทุกท่านมาเดินที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงเล็กน้อยนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความโชคดีมีชัยสุขกายสุขใจสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ